วันนี้ผมพามาวิเคราะห์ดูดอกลำไยกันนะครับ ดอกลำไย ลักษณะนี้ก็จะเป็นดอกเทินใบนะครับ เราก็มาไล่ดูนะครับ ตั้งแต่นี่ ใบ ชุดสุดท้ายนะครับที่เราทำสารไป นะมาแหวกดูข้างในก้านนะครับ ก้านของเขาจะถี่มากเลยนะครับ นี่ก้านของเขาจะถี่ นี่เห็นไหมข้อใบ จะถี่นะครับ มันก็จะรู้สึกว่ามันจะ เรียวๆตรงนี้ ทีนี้พอหลังจากที่เราทำสารเปิดตาดอกแล้วนะครับ เห็นไหม นี่ มันก็จะ โผล่ ขึ้นมาใหม่ตรงนี้ ก็คือ ตรงเนี้ยมันจะเป็นปลายยอดเล็กๆนะหลังจากที่เราเปิดตาดอกไปแล้วนะครับ มันก็ โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ นะมันสั้นๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ ตอนนี้มันโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ถึงตรงนี้แล้ว นี่ เห็นไข่ปลาเราก็จะสังเกตว่า เนี่ยตรงที่รอยต่อ นะครับรอยต่อมันจะ อ้วนๆอวบๆนะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณว่า อาหารดอกนะครับที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ นะมันเก็บไว้ เยอะนะครับเก็บอาหารดอกไว้เยอะพร้อมที่จะส่ง ขึ้นไปนะครับให้เป็นดอกลำไย นะครับนี่ นะเราก็จะเห็นว่ามันจะอวบๆอ้วนๆอยู่ตรง ข้อต่อนะครับ รอยต่อจาก ใบชุด สุดท้ายที่เราทำสารเนี่ยเราฉีดสารใส่ใบชุดนี้นะครับ ส่วนใบชุดนี้ยอดตัวนี้ ก็ต่อออกมาเห็นไหม จะสังเกตว่าบางทีเนี่ยใบมันก็จะหลุดนะครับใบมันก็จะหลุด เนี่ยเนี่ยหลุด นะครับก็คือเป็นสัญญาณว่า อาหารดอกมันแรงนะครับ นะถ้าใบมันพูดได้ก็คงจะบอกว่า ดอกจ๋าฉันลาก่อน ต่อไปมันก็จะต่อขึ้นมาเห็นไหมก็จะมี นี่ใบขิง ใบขิงตัวนี้ เห็นไหม ใบขิงตัวนี้เดี๋ยวมันก็จะหลุดนะครับ เนี่ยใบขิง ตัวนี้นะครับ ก็จะต่อขึ้นไปเป็นไข่ปลาตาดอก นี่ก็ตรงก้านตรงนี้นะครับก็ จะเป็นอาหารของดอก นะครับ พร้อมที่จะส่ง ต่อมายังนี้ ตรงปลายยอดเนี่ยกลายเป็น ดอกลำไยของเรานะครับ เห็นไหมลักษณะมันก็จะเหมือนกันหมดเลย นะข้างล่างมันก็จะแบบ เห็นไหมเรียวๆแต่ว่าข้อมันจะถี่นะครับข้อมันจะถี่ ขึ้นมาปุ๊บก็จะอวบตรงนี้เลย ก็จะอวบตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะมีไข่ปลา เหมือนกันเลยนะครับ รอบต้นเลย ผมเปิดตาดอกไป2รอบแล้วนะครับ มันก็จะมีเห็นไหม ยาฆ่าแมลงเราขาดไม่ได้นะแมลงมัน คอยจะมากัด พวกแมง อะไรไม่รู้ครับน่าจะเป็นแมงปีกแข็ง แดดแรงมาก ก้อนเมฆก้อนนี้ ตอนเย็นน่าจะเอาเรื่องอยู่ครับฝน นี่ต้นนี้ แม่ใบมันก็จะเริ่มหลุดเนี่ยใบ พวกเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยใบมันหลุดเองมันนะครับเนี่ย มันก็จะเตรียมเป็นฟอร์มดอก ผมเปิดตาดอกรอบที่2ไปได้2วันแล้วนะครับ เห็นไหมมันจะมีแมงกัดด้วย กัดปลายดอกหายไปแล้ว นะแต่ว่าเดี๋ยวดอกมันก็จะแตก ขึ้นมาตรงข้างใหม่นะครับ เราก็จะเห็น ใบอ่อนตอนนี้นะครับ แต่ เราก็จะสังเกตว่ามันจะมีแหลมๆอยู่ข้างบน อยู่ด้านบนมันก็จะพัฒนาไวกว่าชายพุ่มด้านล่างนะครับ ไข่ปลามาเต็มเลย นี่เห็นไหม ใบมันก็จะหลุดร่วงอย่างนี้นะครับ โอเคก็มาอัปเดตลำไยแปลงนี้ก็ทำสาร 5 มิถุนายนนะครับ วันนี้วันที่ 28 มิถุนา ครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อผมมาได้นะ ทักแชทมาก็ได้หรือว่าเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้ก็ได้ครับ 0898809742 ครับ ผมถาวรยินดีให้คำแนะนำปรึกษาในการทำลำไยนะครับ ขอบคุณครับ